ก่อนหน้าฟานเดอ เบ็คจะย้ายมาแมนยู ฟานเดอ เบ็คถือเป็นกองกลางที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งประจำวงการฟุตบอลลีกดัตช์เลยครับ นั่นก็เพราะฟานเดอ เบ็คเป็นนักเตะอายุน้อยที่มีสถิติเยอะมาก คือแบบทุกรายการ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นัดที่ลงแข่งกับอาแจ็ก ฟานเดอ เบ็คแกยิงไป สี่สิบ ประตู และทำแอสซิสต์มากถึง สามสิบสี่ ครั้ง คิดดูดี หนึ่งร้อยหกสิบห้า นัด ฟานเดอ เบ็คแกมีส่วนร่วมกับประตูมากถึง เจ็ดสิบสี่ ประตู สำหรับกองกลางสถิติโหดเอาเรื่องอยู่นะครับ และซีซั่นไหนกันล่ะที่ฟานเดอ เบ็คแกแจ้งเกิดได้แบบเต็มตัว แน่นอนคงหนีไม่พ้น สองพันสิบแปดถึงสิบเก้า ปีนี้เป็นอะไรที่พีคมากๆสำหรับดอนนี่ ฟานเดอ เบ็ค นั่นก็เพราะอาแจกสามารถคว้าแชมป์ลีกดัตช์ไปครองได้ในรอบ ห้า ปีเลยครับ แถมยังเข้ารอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ สาม ทศวรรษอีกด้วย ดอนนี่ ฟานเดอ เบ็คถือเป็นกำลังหลักของอาแจกในชุดนั้นเลยนะ ว่าแต่ผลงานที่บอกไปทั้งหมดตั้งแต่ย้ายมาแมนยูก็เหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเลยครับ มันแทบจะไร้ค่า จากที่แฟนผีเคยหวังว่าเขาจะเข้ามาแบ่งเบาภาระในแดนกลาง และเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายได้ คำถามก็คือทำไมมิดฟิลด์สารพัดประโยชน์แบบฟานเดอ เบ็คไม่ค่อยได้ลงแข่งทั้งที่กองกลางคนอื่นผลงานก็ไม่ได้ดีเด่ขนาดนั้น ไปหาคำตอบกันครับ อันดับแรกคือการปรับตัว แฟนผีก็น่าจะรู้ดีครับว่าฟานเดอ เบ็คเขาถือสัญชาติฮอลแลนด์ และถ้าเกิดถามว่านักเตะฮอลแลนด์ของแมนยูตอนนี้มีใครบ้าง มันก็มีแค่อาทิชองคนเดียวครับ การปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนๆมันจึงลำบากกว่าคนอื่นที่เขาอยู่มานานแล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าปรับปรุงจุดนี้ได้ จังหวะการเล่นและความมั่นใจก็น่าจะเพิ่มขึ้นมากๆเลยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็น่าจะเป็นที่นิสัยส่วนตัวของฟานเดอ บีคด้วยนั่นแหละ ที่เขาเป็นคนเงียบๆไปหน่อยแค่นั้นเอง ต่อมาก็น่าจะเป็นตำแหน่งที่ซ้อนทับ โอเคว่าฟานเดอ บีคคือมิดฟิลด์ที่ครบเครื่องมากๆคนหนึ่ง แต่ในปีนี้ก็แบบที่เห็นแมนยูมีการปรับเปลี่ยนทีมครั้งสำคัญ เพราะตั้งแต่ซื้อ ซี อาร์ เซเว่น และซานโชเข้ามา ตัวเลือกกองกลางของแมนยูก็เพิ่มมากขึ้น นั่นก็เพราะป็อกบาได้กลับมาเล่นตำแหน่งกองกลางที่เขาถนัดอีกครั้ง จากที่ก่อนหน้านี้ซีซั่นที่แล้วโซชาเขาชอบให้ป็อกบาไปยืนตำแหน่งปีกอยู่บ่อยครั้ง ทำให้ตอนนี้แมนยูมีกองกลางให้เลือกใช้มากถึง แปด คน บรูโน่ ป็อกบา เฟส แม็กโทมิเน มาติด มาต้า ลินการ์ด และฟานเดอ บีคฮะ โอ้โห ทำให้คู่แข่งมันเยอะเกินไปสำหรับฟานเดอ บีคจริงๆ ลองคิดเล่นๆดูครับ ถ้าฟานเดอ บีคเนี่ยแกย้ายไปเอเวอร์ตันเหมือนตามที่เป็นข่าวจริงๆอ่ะ ป่านนี้คงได้ลงตัวจริงไปแล้วครับ โอเคครับ หัวข้อสุดท้ายแล้ว เฟสลูกรักโซชา หัวข้อนี้คือแบบปฏิเสธไม่ได้เลยครับ เพราะมันเป็นแบบนั้นจริงๆ ตัวเลือกเซนเตอร์มิดฟิลด์ที่ลงแข่งให้แมนยูสม่ำเสมอณตอนนี้ก็คือเฟสครับ ต่อให้เฟสจะเล่นดีหรือไม่ดี เขาก็ได้ลงเป็นคนแรกๆในแผนของโซชาเสมอ สังเกตจากเกมล่าสุดที่แมนยูแข่งกับแมนซิ จังหวะผิดพลาดของเฟสมันเยอะมากๆ จ่ายบอลพลาดแย่งบอลพลาดแบบว่าโอ้โห เห็นกันบ่อยมากๆ เฟสเนี่ยแกลงสนามไปแล้ว สิบสอง นัด ผลงานยังไม่ค่อยเข้าตาแฟนผีเลยครับ กลับกันถ้าเกิดโซชาให้ฟานเดอ เบ็คได้ลงแข่งเหมือนกับเฟร็ดตอนนี้ แฟนผีคงได้เห็นผลงานของฟานเดอ เบ็คเยอะขึ้นไม่มากก็น้อยฮะ บางทีการที่โซชากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันอาจจะเป็นผลดีต่อทีมก็ได้ครับ ใครจะไปรู้ ลองคิดดูนะสำหรับฟานเดอ เบ็คถ้าเขาเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ แมนยูจะมีแดนกลางที่สุดยอดแค่ไหน บรูโน่คอยทำเกมถล่มประตู ฟานเดอ เบ็คเป็น box to box ที่คอยช่วยแดนกลาง และมีทีเด็ดในการเติมไปยิงประตู ป็อกบาก็คอยออกบอลแนวลึกสวยๆ คลองบอลตรงกลางเนียนๆ และนี่อาจจะเป็นภาพฝันแดนกลางที่แฟนผีต้องการมากๆก็ได้ครับ